สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะพาลูกค้าทุกท่านมาพบกับร้านขายส่งถุงเท้านะคะ ชื่อร้านว่า The Grand Sock ขายส่งถุงเท้าราคาโรงงานนะคะ พิกัดของร้านนะคะ ตั้งอยู่ที่รามคำแหง2เขตประเวศนะคะ รามคำแหง2เขตประเวศ อยู่ที่รามคำแหง2ซอย8นะคะ ที่นี่สินค้าเยอะมากนะคะ เวอร์วังอลังการนะคะ มีครบมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถุงเท้าข้อสั้นข้อยาวนะคะ ถุงเท้าลายน่ารัก ถุงเท้าแฟชั่นต่างๆนะคะ ที่นี่เรียกได้ว่ามาที่เดียวครบจบ นะคะ ไม่ต้อง ตามหาสินค้าที่เรียกว่าถุงเท้าที่ไหนอีกแล้วนะคะ ที่นี่มีทั้งถุงเท้านักเรียนนะคะ ถุงเท้านักเรียนเราก็มีจำหน่ายนะคะ แล้วก็ถุงเท้าแฟชั่นนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นถุงเท้าในส่วนของสีดำล้วนนะคะ สีแบบเรียบๆแล้วก็มีลายอย่างเงี้ยค่ะ ราคานะคะมีตั้งแต่โลละ 80 บาทขึ้นไปนะคะ แล้วก็ที่ลูกค้าเห็นอยู่ตรงนี้ที่กองอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นถุงเท้างานกระสอบนะคะ ที่เรียกว่า งานเกรด B งานช่างกิโลนั่นเองนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะหาสินค้าราคาประหยัดเอาไปขายในต้นทุนที่ถูกมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ กระสอบละ 2,200 บาทนะคะ เป็นถุงเท้านักเรียนอันนี้นะคะ ส่วนที่เน้นๆเลยตอนนี้ก็คือจะเป็นถุงเท้าเกรด A นะคะ อันนี้ชมสินค้าที่ละลานตระการตาก่อนนะคะ มีตั้งแต่ฝั่งนี้เดี๋ยวเราพามาดูก่อน เริ่มต้นกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นข้อสั้นนะคะ ข้อสั้นสีขาว สีขาวพื้นเทานะคะ สีเทาเข้ม แล้วก็สีดำ สีเทาอ่อนเทากลาง และก็รวมถึงข้อเว้านะคะ ข้อเว้าก็จะมีเหมือนกันนะคะ เว้าก็คือเว้าลงไปที่ใต้ตะตุ่มนิดนึงนะคะ ตัวอย่างสินค้าค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นเว้าใต้ตะตุ่ม ส่วนอันนี้จะเป็นยาวปิดตะตุ่มนะคะ สีสันก็มีเน้นโทนสีทึบนะคะ ส่วนฝั่งนี้จะมีแบบ ถุงเท้าซ่อนนะคะ ตัวนี้ใส่แล้วจะโชว์ขึ้นมาประมาณนี้นะคะ มีหลากหลายแบรนด์ค่ะ แต่ว่าหลักๆก็จะเป็นของ Soxy นะคะ แล้วก็มีของบานาเน่ด้วยนะคะ ที่นี่เขาจะครบครันในเรื่องของถุงเท้า ถุงเท้าทำงานสำหรับคุณผู้ชายก็มีนะคะ ค่ะ ที่นี่เขาเปิดราคาไม่แพงค่ะ โหลละ 90 บาทเท่านั้นนะคะ โหลละ 90 บาท ส่วนข้อสั้นโหลละ 80 บาทนะคะ ข้อสั้นประมาณปิดตาตุ่มนะคะ ขนาด free size นะคะที่ ไม่ได้แจ้งเมื่อสักครู่ก็คือขนาด free size ทั้งหมดเลยนะคะ ยืดได้สูงสุดถึงเท้าเบอร์ 4546 กันเลยทีเดียวนะคะ อันนี้เป็น แบบมีลายนะคะ ลายนี้เยอะมากนี่ 4-5 ชั้นตรงนี้เป็นแบบถุงเท้าข้อยาวทั้งหมดมีสีดำล้วน สีเทาอะไรอย่างนี้นะคะ สินค้าครบมากนะคะ ส่วนอันนี้เน้นลายเน้นในส่วนของ เทคโนโลยีการผลิตที่เป็นแบบ เน้นกระชับสรีระเนื้อผ้าก็เน้นซับเหงื่อนะคะ แล้วก็ระบายเหงื่อได้เร็วมากเหมาะกับกิจกรรม outdoor นะคะ อันนี้แพ็คละ 100 บาทเท่านั้น 12 คู่ 100 บาทนะคะ ส่วนอันนี้แพ็คละ 90 บาท 12 คู่เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนถุงเท้านักเรียนนะคะ มีครบทุกไซส์เลยตั้งแต่เด็กอนุบาลไปจนถึงมัธยมนะคะ ส่วนถุงเท้าลายน่ารักนะคะ นี่ลายน่ารักของเรา มีเยอะมากค่ะ คือละลานตะการตาน่ารักจริงๆ ลายการ์ตูนลายลูกหมี มีครบค่ะ อันนี้ 20 คู่นะคะ แพ็คละ 20 คู่ ราคาเพียง 120 บาทเท่านั้นนะคะ เฉลี่ยกันแล้วก็เหลือแค่คู่ละ 6 บาทเนาะ ถูกมากๆเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากทำธุรกิจเกี่ยวกับการขายถุงเท้านะคะ ที่นี่จัดได้ว่าเป็นถุงเท้าร้านขายส่งถุงเท้าที่ครบนะคะ แล้วก็ราคาเน้นราคาถูก แล้วก็ที่สำคัญสินค้าได้คุณภาพมาตรฐานนะคะ เพราะว่าเป็นสินค้าผลิตในไทยจำหน่ายในไทยด้วยนะคะ สินค้าไทยใช้งานดีแน่นอนค่ะ ในส่วนของลูกค้าท่านใดที่ยังไม่เคยมาที่นี่นะคะ เราขอแจ้งพิกัดอีกครั้งนะคะ รามคำแหง2ซอย8เขตประเวศนะคะ รามคำแหง2ซอย8เขตประเวศ จริงๆสินค้ามีเยอะมากนะคะ แต่ว่าเรานำเสนอไปเพียงบางส่วนเท่านั้นนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามเส้นทางได้นะคะ 0865990832 นะคะ แล้วก็ฝากติดตามเพจ The Grand Sock ขายส่งถุงเท้าราคาโรงงานด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ